K2 FORTRESS ครับ รีวิวสั้นๆนะครับ ก็ ดียังไงนะครับ ก็คือมันจะมีช่องระบายอากาศตรงนี้ด้านบนนะครับ ตรงปีกด้านล่าง สองฝั่งก็จะมีให้ลมเข้าได้นะครับ แล้วก็ปีกตรงนี้นะครับเป็น อีกฝั่งหนึ่งของทางเข้านะ ส่วนใหญ่คนจะชอบทางเข้าที่เป็นเทเลสนะครับ ด้านหน้า ตรงนี้ ซึ่งตรงนี้จะเป็นตัวยื่นทำให้ลมสามารถผ่านเข้าไปได้ ข้างใต้นี้นะครับ ทีนี้พอมันผ่านเข้าไปได้มันเป็นยังไง ก็เดี๋ยวดูนี่ฮะ มันจะมีหน้าต่างรูปตัว U คว่ำ สังเกตว่าฝั่งนู้นเห็นไหมครับ ผมจะลดม่านบัง ลงหมดเลยนะฮะ ลงเกือบหมดเลย แล้วแต่ความเย็นของที่เราไปกางเนาะ ถ้าร้อนผมจะเอาลงหมดเลย นะครับ ลมมันก็จะเข้ามาได้เต็มๆ เพราะว่ามันยังมีมุ้งอีกชั้นหนึ่ง แล้วเราก็ไม่โป๊นะ มันนอนได้โดยไม่โป๊เลย เพราะไอ้ตรงนั้นก็บังไว้แล้ว นะครับ ก็เลยเป็นข้อดีของประตูแบบตัวยูคว่ำนะ ถ้าใครบอกว่าเอ้ยตัวยูคว่ำดีไหมตัวดีดีกว่าหรือเปล่า ก็คือนี่คือข้อดีของมัน เราสามารถปรับเลื่อนนะครับเนี่ย ปรับเลื่อนขึ้นระดับที่เราอยากได้ นะครับ เมื่อคืนตอนนอนผมก็จะดึงตรงนี้ ให้มันต่ำลงมาประมาณครึ่งหนึ่ง นะครึ่งหนึ่งประมาณนี้นี่ นะครับ แล้วก็จะใช้วิธีเก็บ ขึ้นไปข้างบน ฉะนั้นระดับแนว tarp ไอแนว flysheet ที่คุมเต็นท์เนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้ แล้วผมก็ลดตรงนี้ลงมา ฉะนั้นมันก็จะไม่โป๊นะ แสงก็จะไม่เข้าตรงนี้นะครับ ก็จะนอนได้สบาย ลมมันจะผ่านทะลุ ข้างล่างเข้าไปทางนี้นะครับ จากทางนู้นมาทางนี้ ทีนี้ก็แล้วแต่เราจะนอนฝั่งไหน จะนอนหัวขวางทางนี้ก็ได้นะครับ จะนอนขวางทางนี้ก็ได้ได้หมดนะครับ เพราะว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาด 250 เซน ก็คือเตียง ตัวนี้เป็นไซส์ 120 นะครับ 2 เมตรกับ 120 สามารถใส่ได้ 2 ตัวนะครับ หรือจะซื้อไซส์ 60 มาใส่ 4 ตัว 1 2 3 4 มันก็เลยเป็นเต็นท์ที่นอนได้ 4 คนจริงๆ เต็นท์นี้ นะครับ ส่วนด้านหน้าที่เป็น terrace นะครับ ก็จะมี terrace เล็กๆ วางกระเป๋าได้นะครับ ใส่รองเท้าได้ แล้วยิ่งถ้าเราดึงตัวนี้ นะครับ terrace ตึงพร้อมเสานะ แต่เสามันไม่มีมาให้ เราก็จะได้เชิงชายออกมา แต่ว่าของผมไม่ได้ดึง เพราะว่าผมมี tarp ใหญ่อีกต่างหากทำเป็นส่วนครัวนะครับ ก็รีวิวสั้นๆกับ K2 FORTRESS นะ ใช้ดีนะครับ แต่ว่าจะมีเรื่องสีก็คือมันมีสีสดๆ ผมเลือกสีเหลืองก็คือสีที่มันใกล้กับ ธรรมชาติมากที่สุด นะครับ เพื่อให้เวลาแสงมันเข้าแล้วมันก็ยังแบบไม่แยงตามากยังรู้สึกเป็นธรรมชาติ